สวัสดีตอนเช้านะครับ ผมศักดิ์ระพี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดีนะครับ วันนี้พามาดูเมล่อนนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ ซึ่งเราก็ผสมเกสรติดกันแล้วนะครับ ได้ประมาณ สัปดาห์กว่าๆนะครับ เจ็ดแปด วันนะครับ ผลก็เริ่มโตนะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกหนักมากนะครับ การติดลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากมากนะครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการผสมเกสรนะครับ ผสมเกสรจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ รอบนี้เราจะติดไปข้อสูงมากเลยนะครับ แล้วก็ ปัญหาของเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเริ่มจะมีโรคราน้ำค้างเข้ามานะครับ เพราะว่ามีฝนตกตลอดนะครับ เราดูแลด้วยชีวภัณฑ์นะครับ ไตรโคบิวพลัสนะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ การเกิดเชื้อราก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะฮะ ก็ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่สำคัญมากนะครับ ที่เราจะเร่งขยายผลนะครับ ขยายลูก แต่ว่าถ้าไม่มีแสงเนี่ย การขยายตัวของลูกก็จะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ่านะครับ มีแดดบ้างนะครับ มีฝนบ้าง ช่วงนี้ต้องระวังพวกเชื้อราโรคพืชนะครับ อ่า อย่างพวกราต่างๆนะครับ พวกนี้ก็มีมาเริ่มมีมาให้เห็น เดี๋ยวเราก็จะพ่นนะครับ อ่า ไตรโคบิวพลัสนะครับ แต่สิ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราต้องระวังนะครับ นั่นคือดอกนะครับ ดอก ตัวผู้นะครับที่ ร่วงหล่นลงมานะครับ ที่ใบอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องเก็บออกให้หมดนะครับ อ่านะครับ ก็อยู่ที่ต้นก็เด็ดช่อมาทั้งช่อเลยอย่างเงี้ยนะครับ อ่านะครับ เด็ดให้หมดนะครับ ทั้งต้นนะครับ อ่า เพราะว่าถ้ายังหลงเหลือไว้เนี่ยนะครับ เวลาเขาร่วงหล่นลงมาเนี่ย แล้วจะไปติดบนใบเนี่ยนะครับ แล้วยิ่งมีอากาศชื้นนะครับ มันก็จะทำให้เกิด โรคเชื้อราได้ง่ายนะครับ เนี่ย ถ้าหล่นติดอยู่บนใบอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ให้ดูใบโน้นดีกว่านะครับ ถ้าหล่นติดอยู่บนใบเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดเชื้อราใบถูกทำลายได้นะครับ อ่า นะครับ ก็ออกมาให้หมดนะครับ เดี๋ยวหยิบให้ดูสักอันหนึ่ง อ่า นะครับ เนี่ยนะ อ่า นะ เศษดอกที่แห้งๆนะครับ อ่า ป้องกันเชื้อราโรคพืชนะครับ เพราะใบดอกพวกนี้จะเก็บความชื้นเห็นไหมฮะ อ่า นะครับ แล้วก็จะเกิดเชื้อราอาศัยอยู่ในนี้ พอมีเชื้อราปั๊บเนี่ย ถ้าวางอยู่บนใบเนี่ย เชื้อราก็จะทำลายใบด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยต้องเก็บออกให้หมดนะครับ แล้วก็ ทยอยเก็บช่อดอกนะครับ ที่เหลืออยู่ตามซอกใบอย่างเงี้ยนะครับ เด็ดออกมาทั้งซอกเลยให้หมดนะครับ อ่า ก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องเชื้อราโรคพืชในโรงเรือนได้อีกระดับหนึ่งนะครับ สำหรับการปลูกในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ หมั่นสังเกตนะครับ เข้ามาดูโรงเรือนบ่อยๆนะครับ สังเกตการเข้าทำลายของเชื้อราโรคพืชนะครับ ถ้าเริ่มเห็นว่ามีการเข้าทำลายแล้วนะครับ ก็ให้พ่นป้องกันด้วยไตรโคบิวพลัสนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ไตรโคบิวพลัสก็สามารถที่จะ inbox หรือติดต่อเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ ก็พ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ถ้าปกตินะครับ แต่ถ้าป้องกันเนี่ย แต่ถ้าต้องการ รักษาเนี่ยอาจจะพ่นทุกสามวันก็ได้นะครับก็จะช่วยให้การปลูกเมล่อนในช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับ ไม่เป็นโรคเชื้อราลดปัญหาเรื่องเชื้อราโรคพืชได้พอสมควรนะครับโอเควันนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ